สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับมาสู่ Saltkast
เซาแค ท
Saltkast ในวันนี้เรามาเจอระหว่างศึก
ศึกพาลาดิน
Paladin อีกแล้ว
Royal Paladin
กับ Gold Paladin สนับสนุนโดยคุณมอมอน ที่ให้ยืม deck มานะจ๊ะ รูปเกมเป็นไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่า
ทำไมไม่เล่นดุก
ฮะ
ทำไมไม่เล่นดุก
ดุกสำหรับผมมันไม่เท่
เปลี่ยนสามภาษาผมมันโคตรเท่เลยนะ
เฮ้ย นี่ไง ซื้อต่อ deck นี้ไปแล้วทำดุกซะ
ไม่
<laughs> คุณมอมอนฝากขายมาขายไม่ออก
ผมต้องเก็บตังค์
เปลี่ยนหนึ่งใบ
ทำธุระของผม
เฮ้ย
ถ้าช่องนี้คลิปไม่ลงหลายวัน อย่าแปลกใจ
งานแต่งใกล้เข้ามาแล้วก็ต้องยุ่งกันหน่อยนะ
อย่าเรียกว่ายุ่งกันหน่อย ยุ่งชิบ
เฮ้ย ยุ่งมวก เดี๋ยวเชื่อมจิตก่อนหากูกวิน
เฮ้ยเจ้าไม่ได้เชื่อ
เชื่อมจิตหากูกวิน
อะไร
เอาคู่แล้วกัน
คู่
เฮ้ย
ตายแล้ว
ตายอะไรจั่ว
เริ่มก่อนอย่างนี้
เด็กนี้ต้องเริ่มหลังถึงถึงจะได้เปรียบอะ
เฮ้ยเลย
ไล่กระต่ายน้อย จั่วหนึ่งใบแล้ว turn end เลย
เข้าเทิร์นจัวไลท์วิงกันเบรฟตัวหนึ่งควิกชิลวิงกันเบรฟ
เฮ้ย ขู่นี่ว่า
ตีฮิตเทค
ปล่อยเลย ปล่อยเลยจ้า
ฮิตเช็คสิ
damage เออว่ะอันนี้ตีด้วยโอ้ไปแล้วจ้าพ่อ
เอ่อเทคเมื่อตีฮิตหรือบูทฮิตดูเจ็ดเอาบลัสเตอร์
พ่อหนุ่มทองคำ เฮ้ย
แปลกๆนะทุกคนผมว่ามันแปลกๆ
เจอเจอได้ไง เจอได้ไงพ่อหนุ่มทองคำไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ฮิวเดี๋ยวก็ขึ้นมือ
ฮะ อยู่ขึ้นมือไม่ใช่แองเฟนะ โอ้ย
วิงกันเบรฟที่เป็นแวนการ์ดโจมตี
เน่าในจังเลยค่ะ ปล่อยเลยจ้า
ได้เช็คเกรดสอง
damage check front trigger
เทคเปิดเจ็ด
เปิดไม่ได้
ไม่เจอ
ไม่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน คุณเจออะไรคุณกักไม่หยิบ
ป้าผมไม่เจอจริง
ตอนเละ
จบเธอแล้วจ้ะ
turn draw เออ ใจคอ ไรพ่อหนุ่มอาโกเวล อืม ทำเทคของอาโกเวลครับผม counter blast ครับ ดู top กองสามใบ เลือก superior call หนึ่งใบ ขอ
ไอ้ไอ้ขี้โกง
ดูกันหน่อยขอก็ไม่เกินหนึ่งใบอ่าโอเค แล้วนำการที่เหลือไปเลี้ยงไว้
ใต้กล่อง
ใต้กองตามใจชอบ
เสียนี่
แล้วก็ใช้เทคของซักเกาโมครับผม เมื่ออ๋อไม่ได้มันลงมาจากกอง
ลงสนาม จากบนมือ
เออ ไม่เป็นไร เพราะยังไงก็มีใบนี้แหละที่มีประโยชน์สุดละ ใบอื่น <laughs> เล่นไม่ได้ สิบสองข้าง
ตาย
เก้าพันแวนฮะ
เข้ามาเลย
เช็คไดทิกเกอร์ครับผม ฟอนต์ฮะ
แรงดีนี่
เออ
มาเชสตี้
จบเธอแล้วจ้ะ
Stand and draw ไล
เฮ้ย มาแล้ว
Explode เจียวไนเรยู
เฮ้ย ก็เอาจิเวลไนท์มาเล่นกับโกงพาลาดินเหรอ
ข้อซิสรุนเปิดห้าหาเกรดสามแน่นอนเก่งๆอย่างผมไม่เจออยู่แล้ว
เออ อย่างน้อยเด็กนี้มันก็ดีกับผมอยู่นะ คุณมีโอกาสชนะสูงอยู่
แต่ผมน่ะบริจาคไม่ยอมแพ้
เปิดสิบใบ เจอ นั่นไง ไม่เจอก็ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะ เก่งๆอย่างนี้ ต้องเจอแองเฟ
เก่งๆเก่งๆอย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่า
เพลงบอกอายุจังเลย โอ้ย
แต่น้องคนนี้ดูดีคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้คอ
อืม
มาวิดุสเทคเคาน์เตอร์บาร์นำ normal unit จาก drop zone หนึ่งใบกับใต้กอง
เฮ้ย
soul charge หนึ่งเอ๊ะเอ๊ะ
สองใบแล้วนะ
แปลกๆนะ
สองใบแล้วสินะ
<laughs> เลือก Geo Knight unit Geo Knight หนึ่งใบ บวกห้าพันจนจบ turn
ยูนิตที่วันนั้นหนึ่งใบใช่ไหม เฮ้ย ให้แวนด้วย
ซิสรุตไม่มีการ์ดหงายใน dam
พลังเพิ่มห้าพัน ห้าพัน
แปลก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 
เฮ้ย
สิบสาม vanguard
โนการ์ด ดาเมจเช็ค โอ้โห ตัวเล่นไปแล้ว
เจ็บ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 อย่างนี้แล้วใครจะทนไหวแล้วสิบห้า van
สิบห้าแวน ยี่สิบเก้า มิด เฮ้ย
van
เท่าไหร่จ๊ะ
สิบสามสิบสามแปดยี่สิบเอ็ด
โอ้โห ยี่สิบสี่เลยจ้า
trigger อยู่วะเยอะว่ะจบเลย
เฮ้ย จั่วได้แต่ติ๊กเกอร์ เมื่อกี้ไม่อยากโม้เข้าเทิร์นรอ ไร
อย่างยิ่งใหญ่
และอย่ายิ่งพ่อหนุ่มทองคำ กูกวิน แต่เทคยังไม่ทำงาน Excel ทู จั่วหนึ่งใบ เพราะคุณไม่ใช่เกรดสามนะนะ บอกแล้วมันเล่นไม่ได้นะ
เฮ้ย ไม่กดเทงเลยเหรอ
มันเทคมาตี เออ
ไม่มีตัวอื่นมากดเทงเลยเหรอ
ไม่มี เพราะในมือไม่คุ้มที่จะเล่น
เฮ้ย
ตีครับโกกวินฮะ เทคครับผม Counter Blast ครับ เปิด top กองห้าใบ ถ้าเป็น turn ตัวเองจะสามารถ call การ์ดเกรดไม่ต่าง เอ้ย เกรดที่ไม่ซ้ำกัน call ลงช่อง rear guard ได้ แต่ถ้าเป็น turn ฝ่ายตรงข้ามจะได้เอามาการ์ดแทนนะจ๊ะ สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบ
Trigger Trigger บอก
เย็ดแม่ ดีดจัดจัด ดีดจังเลยอะ deck นี้ deck ของคุณมอมอน deck นี้มันดีดกับผมจังเลยอะ อ่ะ เอากลยุทธ์เล่นไว้ก่อน หนึ่งครับ แล้วก็ เจฟฟรีย์ครับผม เจฟฟรีย์ฮะ อ่า แล้วก็สับกองด้วย นี่นะ โอ้ ไม่ได้ เกรดต่างกัน
เข้าไปด้วยเหรอ
อืม คอไปเดียว
ทำไมอ่ะ
เพราะที่เหลือมันไม่น่าคอไงล่ะ ที่เหลือขอให้มันเป็น มันไปอยู่ในช่องการ์ดดีกว่า เกรงใจอะ แบบเอา เอา trigger มาตีก็เกรงใจตอนเนี้ย ตีหมื่นหมื่นมันก็ไม่ได้
ไม่การไม่การ
อ่ะ ตอนนี้ยังตีแค่สิบสองอยู่
ไม่การไม่การ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เทคของคนนี้ครับ เมื่อลงสนามจะค่าคอสหรือความสามารถ ทำการ soul blast เลือกได้สองอย่างระหว่าง จั่ว หรือว่าจะ counter charge แล้วตัวเองเพิ่มขึ้น สามพัน แน่นอน ไอ้โลภอย่างผม
จัว
จั่วครับ
เช็คสิ
ไม่ลงแล้วคลิปนี้ Twin Drive ครับผม First check ครับ and the second check ครับ heal ครับผม ฟื้นฟูหนึ่ง damage
แดเมจเช็ค
ส่งพลังให้ข้างนี้
บัตดัก
คนนี้ครับผม ยี่สิบสอง บวกอีก เจ็ดพัน ยี่สิบเก้า
สามสิบ
Turn end แล้วจ้า
เข้า turn stand and draw
นี่มันเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่ ride Pure Heart Jewel Knight แอชเล่ฟอร์ด
จริงๆมันต้องลงข้างขวาก่อนดีกว่า
วัน
<laughs> กูลงข้างซ้าย
เทคของเกรดสองที่โดน ride ทับ เมื่อถูกลงส่งบนสนาม circle เดียวกัน unit ที่ลงบวกหมื่นจนจบ turn
ไม่ไม่ไม่นะ
อันนี้เสกมาลงสนามแล้ว
ไม่ลงสนามหมด ไม่มีอะไรแล้ว
กระหลัวมากเลยค่ะ
เกรงใจหน่อยคนเล่นไม่เป็น ไม่ใช่ว่าทุกเด็กที่ผมจับครั้งแรกก็มันจะรักผมเสมอไป แต่ถ้าเด็กคุณเอาไม่แน่
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ให้ผมจะเคออสแล้วล่ะ
เสียบขึ้น
เฮ้ย หยับทำไม
อืม หยิบมา
อือฮึ
บัตเตอร์เบด เข้าโซ
เฮ้ยทำเทคเหรอ
เออ
เฮ้ย ใบเดียว
อะไรไว้นั่นแหละ
ฮะ
ไว้นั่นแหละ
มันเลือกแถวหน้าไม่ใช่เหรอบาร์เบดนี่
เลือกรีไทร์เลยเออแถวหน้าเออว่ะนึกว่านึกว่าบาดัก เออเออจำผิด
บัตดาผมก็ต้องเลือกเลียทายอยู่ดี
จำผิดจำผิด อืม
รุนแรงอ่ะรับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย แปดแปดสิบหกสิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ด
แรงเกิน damage check เลยคีย์เดียวเนาะตอนนี้
ทีเดียว ป้าเนาะเกรดสามออกกี่ใบแล้วเนาะ
ชิป หายแล้ว ตัวควรเล่น
สองหมื่นที่แวนการ์ดเนาะ
โอ้ย แม่งเอ้ยแล้วถ้ารอบหน้าจั่วขึ้นมาจะต้องทิ้งอะไรดี โอ้ สองหมื่นอ่ะ
อืม
มือเท่าไหร่
มือห้า
แม่งเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาอีกว่ะ อ่ะ กาดครับสองหมื่นเจ็ด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเนาะ
อืม
เทคของกูกวินครับ เมื่อถูกโจมตีครับผม Counter Blast ครับ เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของกอง
เกรดสามปะ
ยังดีวะ อ่า call เกรดที่ ต่างกันครับผมลงมากาด ใน turn ของคู่แข่งนะ ได้ลงมากาด มันแย่กว่านั้นเยอะเมื่อกี้ สีเขียวเต็มตาเลย
สิบห้ากับสิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกหมื่นสอง โอ้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดอันนี้
ยี่สิบสาม
สองได้แล้วเหรอ ผมเชื่อมั่นว่าคุณต้องเจอ ทำให้ผมภูมิใจซะ เข้ามา
Twin drive first check draw trigger ผลทั้งหมดตกที่ vanguard โอ
กูเจอ้
ย
อ้าแปลว่า trigger
เทคเมื่อจบการสู้ unit โจมตี soul blast สองใบ
skill นี้ once per turn ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย ค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Jewel Knight จากเอ่อไม่เกินเอ่อ Jewel Knight ไม่เกินหนึ่งใบ แต่ถ้าอยู่ช่อง van สองใบ
เกรดสองไลท์ทับนี้
ทุย
เฮ้ย เฮ้ย มันชื่อเหมือนกันได้เนาะ
ได้
โอเค
แค่ติดชื่อจิวไนก็พอ
ว้าของเขาชื่อเหมือนกันได้ แต่ทำไมเกรดเราต้องต่างกันนะ ไม่ ไม่ ไม่คุ้มเลย
ตุ้ม ตุ้ม เทคเกตหนึ่งเมื่อถูก unit นี้ unit อื่น ลงทับบน circle
อือฮึ
จั่วหนึ่ง อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยตี เมื่อโจมตี เทคเอา normal unit จาก drop zone สองใบกับใต้กอง
อือฮึ
ใต้หรือข้อนี้วะ กับใต้กองบวกห้าพันแล้วก็ soul charge หนึ่ง soul charge เกตหนึ่งบวกห้าพันในจบการต่อสู้หมื่นห้าจ้ะ
เจฟฟี่ครับ เป็นยี่สิบสอง
นี่ละกาดสุดใจเลยนี่ ตีต่อ
คิดแล้วเนาะ
ทีเดียว
damage check คือ
ขอทำเทคก่อน
อ่ะเอ้ยยังไม่เทคอีกเหรอ
ก็เก็บเหมือนเดิมไง แล้วก็ soul charge
อ๋อ โอ้ยคุณ คุณกล้าเนาะ
ทำไม
<laughs> คุณกล้าเนาะ ในมือคุณเท่าไหร่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าใบเพิ่มมา เพิ่มมาสี่เนาะ
ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกสามสิบสามสิบแปด
damage check เลย โอ้ย
โอ้
ขอร้องเถอะ ขึ้นเถอะนะ
ย ใจจะขาด
ขึ้นเถอะ ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ค่อยดี ride กูควิน
ยังมีอีกว่ะ
Excel ทู draw card หนึ่งใบอ่ะโอเค อ่า ต่อจากนี้นะ
อ่า
คุณเป็นเกรดสาม ต่อจากนี้ unit ที่ถูก call ลงมาด้วยความสามารถหรือค่า cost จะบวกหนึ่งจะบวก ห้าพัน ตามจำนวน rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือบวกตาม Excel
อ่า
ก็คือต่อจากนี้ถ้ามีตัวที่ลงมาด้วยค่า cost บวกหมื่นอืมอ่ะ ขอร้องละ เจอทีเถอะนะ call skill เปิดห้า
น่าเกลียดจริงๆเลย
ตัวเปิดห้าธรรมดาไหมใบสุดท้าย
ยังมีว่ะ
เก้าใบ <laughs> โคตร challenge เลยเหี้ยทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ทิ้ง perfect guard
เชี่ยเขาไม่จ่ายนะครับผมพี่น้อง
call ครับผม skill ของซักกาโมครับ เมื่อลงจากมือครับผมทำการ soul blast ออกหนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบครับผม อืม ใบที่เลือก call Call เป็น Perimol ครับผม เทคของ Perimol ครับผมบอกว่าเมื่อตัวเองครับลงมาในสนามจากค่า cost หรือความสามารถพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ดุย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 
ก็เป็นบวกหมื่นจากเทคไอ้คุกวิน
Yes sir และจากนั้นเทคของกูวินก็จะบวกอีก หนึ่งหมื่น เป็น หมื่นห้าพัน ตามจำนวนเรียกที่เพิ่มขึ้นมา อืม แล้วตัวฉันจะเลือกอะไรได้ไหมอ๋อเลือกได้ เทคของ Perimol ครับผม Counter Blast ครับ ทำการ Superior เอ้ย ทำการ call การ์ดหนึ่งใบจากบนมือที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า มาได้หนึ่งตัว และจากนั้นครับผมจะสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ
เติมไม่หยุด
<laughs> คนนี้ครับบวกหมื่นโอเค และคอ น้องสิงโตมังกร
อืม
เอาล่ะครับ ช็อตนี้ครับผม ผมทำการโจมตีก่อนเลยครับ ยี่สิบสี่ เท่านั้น
ได้ไหมเช็ค ฮิลทิกเกอร์ พาวเวน
นี่ไงปัญหาของ Gold Paladin เลย
ยี่สิบสาม
ข้างครับ เอาละครับ ต่อไปครับผม ให้อาโกเวลโจมตีครับ เทคของอาโกเวลครับผมบอกว่าเมื่อโจมตีครับ เอาการ์ดหนึ่งใบ เอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul ตัวของอาโกเวลพลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น แล้วก็จะสามารถเอาตัวเองกลับมือได้เมื่อจบการต่อสู้ที่ตี ยี่สิบเก้า สามสิบสี่ vanguard ครับผม ขึ้นมือ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ คนนี้ออกไปก่อน vanguard ครับผม โจมตีครับ boost ด้วยเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า จากนั้นพลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น เพราะว่ามีตรงนี้นะ สองอัน เป็น สามสิบห้า skill เมื่อโจมตีครับผม ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า โอเค ถูกละ
มันบวกสามสิบจากไหนวะ
มัน อ่า ตัวตัวที่ลงมาจากค่า
ตัวไหน
cost อะกับตัวมันอะจะได้เพิ่มตามจำนวน rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา
ตัวมันด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงไหนเขียนอ่านดิ
ค่า cost และ unit นี้ <laughs> คน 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 ไอ้เหี้ย และ unit นี้ <laughs> คุณอย่างเงี้ยดิ
อ๋อภายใน turn นี้และอยู่ในนี้อ๋อและอยู่ในนี้เออ
ใช่แล้วใช่แล้ว อ่ะ เป็น สามสิบ จากนั้น skill Counter Blast ครับ ขอให้ขึ้น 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 นี่วัดใจแล้วนะ เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของกอง คอ หนึ่ง คอสอง ที่เหลือสับกองจ้ะ จากนั้นคนนี้ครับผม พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็บวกจากเทคนี้เป็นเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน เทคของคนนี้ครับผม พลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ้ย พลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น แล้วก็เมื่อลงสนามจากค่าคอสหรือความสามารถ ทำการ soul blast รอบนี้ผมเลือก counter charge และตัวน้องพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน
ไม่กัน
เอาละนี่มือผม Twin Drive first check ครับ Draw trigger ส่งพลังให้มังกร จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห second check ครับ
แรมเช็ค draw trigger พาวแวนการ์ด
มันยืนสามสิบสาม
อืมก็ตีเข้าไม่ใช่เหรอก็ตีมาสิ
เออ เจม คนนี้ครับผมตีครับ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า
สามสาม
ข้าง อ่า แหม มันตก double trig ทีเดียว combo ที่วางไว้ในหัวพังหมดเลย โอ้ย รับไม่ได้
ตีเข้าไม่ใช่เหรอ
เอ้ย แป๊บนึงนะ อ่า
ยี่สิบสองสามสอง
อ่ะ นี่บวกเป็นยี่สิบไปเลย
สามสองเจ็ดสามเก้าสี่สิบเอ็ดเนี่ย
อ่ะ สี่สิบเอ็ด นึงนะ จะทำดีไหมจะกิน สมมติทำปุ๊บ ไม่เข้า โอเค เลือกไม่ทำ เก็บบาร์ไว้ใช้ดีกว่า
สามสาม สี่สาม
อ่า turn to end
Stand and draw โอ้ย แม่เอ้ย ไลท์แอชลีย์ Imaginary Gift Force วันเทคของแอชลีย์เดี๋ยว
เกลียดชื่อ
Force Fun แอชลีย์เลย
ฟอช ฟอร์ฟัช
เอ่อเมื่อ unit อื่นลงสนามบน circle
อ่ะฮะ
เทคเขาบาร์ unit ที่ลงคีที่เข้าบวกหนึ่ง
สุดหัวใจ
คอบัสเตอร์ดักเคาน์เตอร์บัสเผาซะ
เลือกเผาสินะ โอ้ย ใบที่ รอบหน้าต้องต่อให้ได้อะ ลาก่อนนะ ตุ่ม เลือกเกรดหนึ่งจ้ะ เป็นน้องกระต่ายแวววาว
แสงสว่างเป็นความมืด เอ่อ มีบัสดาร์ก
หาบัตเบด
บัสเบด โอเค
คุณจะกดสกิลวัตเวทเหรอ
หืม
คุณจะกดวิวัตเวทเหรอ
ไม่
เฮ้ย
อืม
อ่า เมื่อลงสนามหมดเลย อ๋อ มันจะมีสกิลหนึ่งเคาน์เตอร์บัสเออ
อืมเทคแอคไอ้สัส
ไอข้างบนอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าตี
อืม ความสามารถกวนตีนเหลือเกิน
มีบัสบัสเดียว ใจเย็นเนาะ อย่าทำอะไรน้องเลย น้องใส่มาน้อย
อืม เผา
ไอ้ชั่ว
อะไรกลัวอะไรผมสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วบ้าเรา
ไอ้ชั่ว มันตกสองที่ไปไม่เป็นเลย
หมื่นข้าง
นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กูรู้นะ เด็กเวน
โอ้ย ใจคอ
สองหมื่นข้าง
โอ้ ย
ร้องอะไร ยี่สิบสาม
ไอตัวที่ลงมาใหม่จะบวกคิดด้วยใช่ไหม
ไม่บวก
เอาไม่บวกอ่ะ พิทักษ์เลย กลัวกลัว ใบที่ผมทิ้งเหรอ ยากไว้เฮีย อ่ะคนนี้เลย
ทวินได
แปลก
เทคโซบะสอง แอชลีย์กับใบนี้
ๆมันโละหน้ากูจะเกลี้ยงเลย คุณไม่ชอบพลังมิตรภาพเหรอ
ไม่
ทำไมวะ นี่จะนี่ ขนาดมันไม่ได้ใส่ เพอร์ซิวัล นะ ถ้าใส่ เพอร์ซิวัล มันจะขนาดไหนวะ
ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
ปั๊ม Excel <laughs> บวกหมื่นห้า
ไม่รู้สิแปดแปดสิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ดแวนการ์ด
ทีเดียว
ทีเดียว
สามสิบสองครับ
แปดแปด สิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ทีเดียวเหมือนกัน
ทีเดียว
damage check
จบแล้วจ้า เฮ้ยผมแพ้แน่เลยว่ะ ตก
เฮ้ย
เช็คไม่เจอทิกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเพื่อความชัวร์ call ครับผม Wonder Excel เทคของ Wonder Excel เมื่อลงสู่สนามครับ call การ์ดหนึ่งใบจากบนมือลงมา call เป็นน้องบันนี่ เทคของน้องบันนี่ เหมือนเดิมจ้ะ soul blast รอบนี้เหรอ ผมเลือกจั่ว
ขี้โกยไหม
call คุณพูดอะไรนะสิวิลัน call
ผมตกฮิวสองใบผมก็รอดแล้ว
เอ้ย คนนี้ บวกหมื่นแค่ตัวเดียว <laughs> นับนับนับซะจงนับซะสิความผิดของแกนะ
ไม่จำเป็น
จงไปสนุกต่อในยมโลกซะเถอะ
ไม่จำเป็น
สิบสี่
ห้าพัน
อืม อากูเวลตีเทคอากูเวล เอา unit เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul พลังเพิ่มขึ้นอีกหมื่นเป็นสิบเก้า ไม่ boost
ให้หมื่น
เด้งกลับขึ้นมือ มังกรตีสิบ boost ไปเลย เป็นสิบเก้า skill Counter Blast call การ์ดจากในมือลงมาหนึ่งใบ call
ยี่สิบสาม
แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเพิ่มอีกห้าพันด้วยคุณ
อ่ะสัตว์นี่
แป๊บนึงลืมบอกโทษที ยี่สิบเก้าสามสิบสี่แล้วก็ call คนนี้ลงมา บวกหมื่นจากเทคของคนนี้ แล้วคนนี้มาลงมา call คนนี้บวกหมื่นต่อ
คลิปนานละ
<laughs> อย่าตัดคลิปเลย <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป fight ในวันนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Saltkast ของพวกเราด้วยนะครับ เยี่ยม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 โอ้โห
ไม่อยู่ในมือเลย trigger ทั้งหมดอยู่ในกอง เล่นไม่ออกเลย
รอบหน้าเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามชมกันสำหรับวันนี้ bye bye
บ๊ายบาย